พี่เปียกประธานที่ปรึกษาอบต.รัตดา คนที่สอง สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวภูเก็ต และประชาชนชาวประเทศไทยทั้งหลาย ข้าพเจ้าชื่อ นายเอกชุมพลเอกสินนะครับ ผมทำร้านอาหารเรือนทะเลอยู่ที่เกาะทะเลนะครับ ก็ตั้งใจทำให้ร้านนี้เป็นที่ ทุกคนมาพักผ่อนแล้วก็ดื่มกินอย่างมีความสุขนะครับ ในโอกาสนี้นะครับ ผมในฐานะเป็นรองประธานหอการค้าภูเก็ต ได้รับคำท้าของ ท่านเกรียงศักดิ์สุขสมบูรณ์ประธานหอการค้าภูเก็ตนะครับเรื่อง โครงการ Ice Bucket ครับผมเพื่อนำเงินมาช่วยเหลือผู้ป่วย โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง เพื่อนำไปซื้อเกี่ยวกับเครื่องช่วยหายใจ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะนำไปช่วยเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งผมเต็มใจและยินดีร่วมมือเป็นอย่างยิ่งนะเพราะว่าโครงการนี้มีวัตถุประสงค์ที่ค่อนข้างจะชัดเจน และบริสุทธิ์ใจนะครับ ในนาทีนี้นะครับ หลังจากผมล่าแล้วผมจะขอท้าต่อนะครับ ท่านแรกก็คือท่านประธานผินคิวไพศาลนะครับขออนุญาตนะครับท่าน ครับผมท่านที่สองนะครับ คือท่านภาวัฒน์ พี่เปียก ประธานที่ปรึกษาของอบต.รัตดานะครับขอบคุณมากพี่เปียก
นายกรองนายกเทศมนตรี
ครับและก็คนท่านที่สามก็คือนายกน้อย ท่านภูดิตรักษาราชนะครับผมท้าท่าน ประกอบความดีร่วมกันครับขอบพระคุณครับ โอ้ ว้าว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  ว้าวโอ้เดี๋ยว เร็วเร็วไป โอ้เดี๋ยว หมดแล้วยัง โอ้ ขอบคุณครับ ก็ขอเรียนเชิญนะฮะทุกท่าน3ท่านที่ผมท้าไปนะครับ มาร่วมบุญกับ Green On TV และบริษัทอนุภาพและบุตรฮอนด้าจำกัด ครับผมเพื่อมาร่วมกันสร้างกุศลในครั้งนี้นะครับครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
หนาวนอกอุ่นใจ
หนาวนอกอุ่นใน หนาวใจแต่อุ่นผ้า ขอบคุณครับ